สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ยายเย็นสิพามาแกงเห็ดเด้อจ้า แกงเห็ดใส่หยังวะติ แกงเห็ดใส่ไข่มดแดงจ้า ได้มดแดงมา ได้มดแดงมาจ้า กับผักหวาน นี่ ได้ผักหวานมาจ้า ผักหวาน แกงผักหวานใส่เห็ดใส่ไข่มดแดงเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีพริกจ้า ตำพริก ตำพริกใส่หัวหอมกระเทียมเนาะ มีตะไคร้ใส่ก็ใส่ตะไคร้จ้า แล้วก็ใส่อันอิหยังก็ ใบอันผักอีตู่จ้า ใส่ผักอีตู่นี่ ใส่ผักอีตู่ ใส่ใบแมงลักจ้า ผักอีตู่บ้านเฮาเนาะ แล้วก็มีหัวหอมจ้า ยายเย็นก็ใส่หัวหอมนำ แกงเห็ด แกงเห็ด แกงเห็ดฟางเนาะจ้ะเนาะ แกงเห็ดฟางใส่ผักหวานจ้า แกงเห็ดฟางใส่ผักหวาน แบบบ้านๆ เฮาน่ะจ้า แล้วก็ใส่นางเอกจ้า นางเอก ขาดบ่ได้เลยจ้า นางเอก นางเอกยายเย็น <laughs> แกงลาวๆ แกงลาวๆ นี่ขาดบ่ได้เลยจ้า <laughs> แกงลาวเนาะจ้ะเนาะ แกงแบบอีสานบ้านเฮาเนาะ ขาดบ่ได้ คือนางเอกจ้า มีส่ำนี่ล่ะจ้า แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดฟาง ใส่ปลาร้าเนาะจ้ะ ใส่นางเอก เดี๋ยวเกลือหรือน้ำปลา เดี๋ยวเฮาซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเค็มบ่ มันจางบ่ เดี๋ยวเฮาจั่งเติมทีหลังเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปค้างหม้อแกงกันเลยเนาะจ้า ตั้งน้ำเนาะจ้ะเนาะ ตั้งน้ำหม้อเดือดแล้วจ้า ใส่พริกแกงลงไป อุ้ย เป็นตาเผ็ดแท้พี่น้องเนาะ ใส่พริกแกงลงไปจ้า ใส่เห็ดเลยเด้อจ้า ใส่เห็ดกับหัวหอมลงไปเลย ใส่ลงไปให้เบิดเลย ผักหวานพร้อมเนาะจ้า ใส่ลงไปให้เบิด ใส่พร้อมกันไปเลย แกงแบบบ้านเฮาเด้อจ้า อีสานบ้านเฮา ซดน้ำร้อนๆ ก็สิแซ่บเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เขาเดือดอีกเทื่อนึงเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะมาใส่ปลาร้ากันเนาะ รอให้เขาเดือดก่อนจ้า เดือดแล้วพี่น้อง ก็กินบ่จ้า เนาะ แกงเห็ด ยายเย็นจะสิใส่ไข่มดลงไปเลยเด้อจ้า ใส่ไข่มดแดงลงไปเลย อย่างละเล็กละน้อยเนาะจ้าเนาะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า แล้วก็จะใส่ปลาร้าเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวใส่ปลาร้า ยายเย็นจะใส่ปลาร้าเด้อจ้า ลงไปเลย มักนัวหน่อยนัวหลายก็ใส่ลงไปเลยเนาะจ้า ชูรสจ้า ชูรสผู้ใดมักใส่ก็ใส่เลยเด้อจ้าเด้อ เนาะ ใดมักใส่ก็ใส่เลยจ้า ใส่ได้เนาะจ้าเนาะ ใส่ชูรส แซ่บๆ เด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน ซดน้ำเนาะจ้าเนาะ ฮ้อนๆ โอ้ น่ากินบ่ค่ะ เบิ่งแน่ ใส่ไข่มดแดงพร้อมเนาะจ้า เดี๋ยวยายเย็นขอซิมเบิ่งน้ำก่อน เป็นจั่งใด ใส่บักขามนำก็ได้เด้อจ้า ผู้ใดมักส้มจักหน่อยเนาะ ใส่บักขามนำจักหน่อยก็ได้ แซ่บอยู่จ้า แซ่บอยู่เด้อ แต่ว่ายายเย็นจะเติมน้ำปลาร้าจักหน่อยเนาะ เติมน้ำปลาร้าอีกจ้า บ่ทันได้นัวปานใดเนาะ นัวปลาร้าจักหน่อยแซ่บ นี่จ้า หอมห่วยๆ แล้วพี่น้อง หอมหลายแล้ว ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยเด้อจ้า ใส่น้ำปลาจักหน่อย แซ่บแล้วจ้า แซ่บแล้ว หอมห่วยๆ แล้ว น่ากินบ่ค่ะ มากินนำยายเย็นเด้อจ้า แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว ยายเย็นซิมแซ่บแล้วจ้า ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยเด้อจ้า ใส่ผักอีตู่เลย จะหอมผักอีตู่อีกเนาะจ้าเนาะ สุกแล้วจ้า น่ากินบ่ค่ะ แกงผักหวานใส่เห็ดใส่ไข่มดแดง เดี๋ยวไปตักใส่หม้อเนาะจ้าเนาะ สุกแล้วเนาะ อายฮวนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เราเบิ่งแหน่ อ่ะ ตักใส่ถ้วยจ้า ตักใส่ถ้วย แซ่บๆ เด้อจ้า มาแซ่บนำกัน อายฮวนฮวนอยู่พวกนี้ ตาแซ่บบ่ค่ะ ไข่มดบ่จ้า ไข่มด เสร็จแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว แกงไข่มดแดง ใส่เห็ด ใส่ผักหวานเนาะจ้าเนาะ เสร็จแล้วจ้า ซดน้ำพร้อม มาจ้า มากินนำยายเย็นเด้อ กินข้าวแลงนำยายเย็นเด้อจ้า เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ คลิปนี้ยายเย็นขอตัวไปกินข้าวกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ